อ่ะก็โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย map โคตรมืดเลยโอ้โหไม่มีแสงแบบว่ามาหน่อยกูจะเปิดตัวไงเนี่ยอ่ะนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน map Super Glue Anime นั่นเองนะครับผมทุกคนอ่าเออหลายๆคนคงสงสัยแล้วนะครับว่าแม่งคือ map อะไรนะฮะแล้วก็แบบโอ้โหมืดมากนะครับตอนนี้ก็พระจันทร์กำลังจะหมดไปพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเออมึงรีบสว่างสักทีเถอะกูจะได้เปิดตัวได้ <laughs> โอเคครับก็ map นี้เนี่ยนะครับมีน้องคนนึงได้แนะนำผมมานะครับว่าเออให้พี่น่ะเล่นให้หน่อยนะเออผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูนี่ครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าความกาว map นี้เนี่ยมันจะไปถึงระดับไหนกันนะโอเคทุกคนก็ถ้าใครนะครับพร้อมที่จะรับชมแล้วอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะโอเคครับไปเลย let's go โอเคเหมือนมันจะเริ่มสว่างขึ้นนิดนึงแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นอ่า set spawn นะเออเอ้ยมีใครมายืนอยู่นี้ด้วยฮัลโหลสวัสดีเขาเวลเท่าไหร่อู้เขาเวลสองร้อยเจ็ดสิบไว้กูลองต่อยได้ไหมอืออืออุ้ยต่อยเข้าหรือเปล่าหรือว่าไงเอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มึงเลื่อนรถเพราะกูต่อยหรือว่าอะไรครับเออว้าโอ้ไม่น่าไปยืนต่อยเขาเลยเฮ้ยกูโดนดาบเดียวกูตุยขอโทษขอโทษที่เมื่อกี้ไปแหย่มครับผมยอมแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นที่ขายเรือโอ้ดูมันทำหน้าใส่เราดิคนมันกวนตีนนะนี่อะไรเวลสองร้อยเจ็ดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้มันเป็นแบบแห่งการรังแกวะอะไรอะทำไมดิวโดนตลอดเลยโอ้ไปดีกว่าอ่ามีให้แบบว่ารับ quest หรือเปล่าฮะดูจากทรงแล้วก็น่าจะไม่มีนะครับเราก็ต้องต่อยตรงนี้เอาเหรอโอ้ได้เลยต่อยตรงนี้ก็ได้โอ้โหมอนโคตรอึดทุกคนดูดิมอนอึดมากต่อยไม่เข้าเลยอู้โอ้โหทุกคนครับดูดิคือเลือดผมแบบ <laughs> หมดเออโอ้ชีดอย่างนี้จะไม่ไหวเอาแล้วนี่ stat อ๋อมี stat ให้อัพมาสี่โอเคกูอัพ strength เลยแล้วกันนะว่าแล้วต่อยไม่เข้านี่ครับเออต้องอัพหน่อยอัพหน่อยอัพเออพอพอต่อยเข้านะอัพเนี่ยพอต่อยเข้าอยู่โอเคใส่กับมันมือนี่แตกเราก็ได้มาอีกสี่ครับโอเคเราขออัพ strength ไปก่อนนะเออเพื่อฟาร์มตรงนี้นะครับจะได้ฟาร์มสบายเดี๋ยวพอตีพวกนี้เนี่ยง่ายๆแล้วเราก็จะอัพแบบว่า defense เพิ่มเลือดเรานี่ครับโอเคขออัพ defense หน่อยละกันอืมเลือดทะลุมายี่สิบขอบคุณมากโอเคแม่งเมื่อกี้เลือดจากร้อยลงไปเหลือยี่สิบโอ้โหเจริญเถอะครับโอเคเพิ่มมาเป็นร้อยยี่เอออย่างนี้เนี่ยพอโอเคอยู่เออใจเย็นใจเย็นโอ้โหวิ่งใส่กูเลยเฮ้ยมึงแค่อะไรกูเฮ้ยแล้วตอนฟาร์มนี่เขาก็ไม่ได้บอกเวลด้วยนะครับทุกคนว่าเออตรงไหนต่ออะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีเวลบอกนะเออเดี๋ยวเราลองเดินสำรวจดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็เลเวลสี่แล้วเออใจเย็นนะอย่าเพิ่งต่อยเรานี่ครับอ่าขอเดินสำรวจแล้วก็อัพ stat ไปด้วยนะเราอัพ defense ไปนะครับโอ้โหเลือดเอาอีกแล้วเฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะที่ขายดาบหรือเปล่านะครับนั่นไงใช่ด้วยนะครับราคา สามหมื่น นะเออตอนนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย โอ้โห สามหมื่น โคตรแพงอันนี้มันคือก่อนเริ่มต้นจริงๆเหรอทุกคน ทำไมมันแพงจังวะเออ map นี้มันกาวจริงนะเนี่ยโอเคยังไงเราก็ต้องลงมาฟาร์มต่อก่อนนี่ครับผมก็ต้องตายเพราะว่าเลือดผมจะได้กลับมาทุกคนโอเคโอ้แต่ผมดันต่อยมันได้ซะงั้นโอเครีตัวตายเลยแล้วกันโอ้ยก็มีคนเข้ามาเล่นอยู่นะ map นี้นะครับเออเหมือนจะเป็น map กาวๆที่มีคนเล่นเออสวัสดีครับสวัสดีครับนายก็มาฟาร์มเหมือนเราเหรอนี่ดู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  step นี่นี่คนเซียนฟาร์มก็จะเป็นประมาณนี้เฮ้ยแต่ผมแบบโอ้โหเลเวลมันเริ่มไม่ขึ้นแล้วอะทุกคนดูดินี่ครับมันไม่มีจุดให้รับ quest จริงเหรอวะหรือว่าผมมองไม่เห็นวะเออ อี เอ็กซ์ พี มันขึ้นน้อยมากเลยทุกคนดูดิฟึบเนี่ยมันขึ้นน้อยมากเนี่ยครับอ่าตรงนั้นมีคนยืนอยู่เอ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีสิทธิ์นะครับอาจจะมีอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เป็น reset stack โอ้กูก็นึกแล้วที่รับ quest เออเอ้ยตรงนี้มีบอสป่ะนะครับลองลองงัดกับบอสไหมเฮ้ยงัดกับบอสบอสหวัดดีโอ้โหโอ้บอสอุ้ยบอสต่อยผมทีเดียวทุกคนหมัดเดียวหมัดเดียวทีกระตุยโอ้โหตายแล้วไม่เป็นไรนะครับเรามาฟาร์มมองข้างล่างขอแอบต่อยมึงดีไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บเอ้ยเอ้ยต่อยมาดิโอ้โหตัวแตกไปดิเนี่ยใส่มาเลยมีบางอาจมาแย่งเหรอนะผมบอกเลยผมใส่ผมใส่โอเค up stack เพิ่มเฮ้ยผมผมต่อยมันเอ้ยโอ้ยเวลสองร้อยอย่าพึ่งอย่าอย่าเฮ้ยทุกคนมันจะมาทำผมมาเวลสองร้อยอ่ะสงสัยไปทำเพื่อนมันนะครับมันเลยเดือด <laughs> เอ้ยขอโทษนะที่กูไปทำเพื่อนอ่ะเออขอโทษแล้วกันแต่แบบนี้ผมก็รู้สึกนะว่ามันก็กาวอยู่นะเออแต่มันก็ค่อนข้างจะฟาร์มยากนะครับแต่ผมก็อยากจะได้ผลปีศาจแล้วก็โอ้ inventory นะครับแล้วก็ item ไม่มีเลยนะครับมันฟาร์มยากมากนะเออ Bloxfruits นี่ฟาร์มแป๊บเดียวนี่เวลห้าแล้วอันนี้แม่งเพิ่งเวลห้าเองเออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตัวนะครับให้เวลหกก่อนขออัพเลือดสักนิดหน่อยโอเคตามแล้วตอนนี้นะครับเลเวลเราก็อยู่ที่หกแล้วมีเงิน สี่พันสองร้อย นะครับเออเดี๋ยวเราลองออกทะเลกันดีกว่าทุกคนเนี่ยครับเออต้องออกทะเลหน่อยเออมาเล่น map แนวนี้ไม่ออกทะเลไม่ได้โอเคขอรีตัวก่อนนะครับเลือดมัน bug อะเลือดมันชอบ bug อะโอเคผมรีตัวมาแล้วเดี๋ยวอ่าเราเรา spawn ก่อน spawn เรือนะครับ หนึ่งพัน ราคา หนึ่งพัน จัดมาเลยเรามีเงินโอ้โหเรือเฮียเรืออะไรเนี่ยเหมือนเรือเลโก้เลยเนี่ยครับ <laughs> เหมือนเรือเลโก้เลยทุกคนเฮ้ยเอาเอาเอาโอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับโอ้โหเยเคเอฟเฟกสวยมากทุกคนดูดิเป็นเส้นเลยครับโอ้โหเอฟเฟกอันนี้คือเอฟเฟกที่อลังการที่สุดเนี่ยตั้งแต่เคยสร้างมาเนี่ย map ในเกมวันพีซ <laughs> นะโอ้โหแล้วความเร็วเรือโอ้โคตรเร็วดูดิทุกคนครับจังหวะนี้ครับซัดไปแล้วนี่ครับโอ้โหจะสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโอ้โหแล้วไม่มีหยุดเนี่ยเรือเรือไปอย่างเร็วโอ้อันนี้เป็นเกาะอาลองนะไม่ใช่เกาะอาลองโอเคเดี๋ยวเราสำรวจนี่ครับทั้ง map โอเคไปโอ้โหวิ่งเร็วอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับโอ้โห Bloxfruits มึงทำอย่างนี้บ้างนะเออ <laughs> ให้มันเร็วแบบนี้บ้างนะครับโอ้นี่เป็นภัตตาคารลอยน้ำนะฮะอุ้ยแต่พอปล่อยปุ๊บเบรกคือหยุดเอียดเลยโอ้เบรกโคตรดีโอ้ยมีตัวอยู่นะครับอืม เย็ดเคทำไมมันคุ้นๆ <laughs> มันคุ้นๆเหมือน map คิงคิงอะไรสักอย่างเลยนะครับถือโยรู้อยู่งี้นะครับคุ้นๆนะคุ้นๆนะแบบนี้เราอ่ะคุ้นๆนะโอเคไปต่อนะครับด้วยเรือเลโก้เนี่ยฮะโอ้โหเรือเลโก้หรือเรือไมค์คราฟวะเนี่ยเย็ดเคเหมือนเลยต่อเป็นบล็อกนี่ใช่เลยนะเนี่ยโอ้ยแต่ผมชอบอ่ะทุกคนเรือเร็วแบบนี้เนี่ยครับมันไม่เสียเวลานะฮะเออ Bloxfruits ปรับแบบว่าเร็วสักห้าร้อยไหมปู๊ดเลยนะครับในโลกสามอู้อันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเออหน้าที่สุ่มหมุนปีศาจหรือเปล่าเออแล้วไอ้พวกที่กระพริบกระพริบนี่คืออะไรอ่ะ เออนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้เลยเกาะก็มีอยู่ไม่เยอะมากนะครับมีไม่เยอะเอออุ้ยอุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะเหมือนเห็นเงาเหมือนเห็นเงาเกาะอะไรใหญ่ๆนี่ครับ เออทุกคนตรงนี้ดูใหญ่มากตาผมฝาดว่าไม่ได้ฝาดดิเมืองล่องหนปะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> มึงเมืองล่องหนบ๊อบทุยลิ้นพันเมืองล่องหนหรือเปล่านี่ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเรามาดูกันนะอันนี้เหมือนจะเป็นเออหูยเกาะทหารเรือนะทุกคนเออเขาเรียกว่าอะไรวะมารินฟอร์ดปะเนี่ยครับไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่นะครับโอเคทำไมจะมีบอสหนวดขาวอยู่ข้างบนเหรอเอออาจจะเป็นไปได้นะครับตรงนี้โอเคกูกลับก่อนเริ่มต้นกูดีกว่านะเออขับมาไกลแล้วกลับก่อนเริ่มต้นดีกว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรือโคตรเร็วเนี่ยครับเออชอบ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 ตรงเรือเร็วนี่แหละผมดูไปดูมานะทุกคน map นี้เหมือนจะเป็น map แบบว่าให้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วฟาร์มแบบว่าฟาร์มแย่ด้วยนะครับเออคือฟาร์มเหนื่อยเลยเอ้ยเรือกูเฮ้ยเรือกูมันขโมยเรือกูทำไมเอ้าทุกคนมันขโมยเรือผมโอ้ยไอ้นี่นี่สายขโมยเหรอนะครับก็คือมันมันก็ฟาร์มงี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกาะนะเออ map ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับทุกคนก็คือว่าเล่นกาวๆไปแบบว่าฆ่าเวลาครับ <laughs> คือใครที่อยากเล่นฆ่าเวลาเนี่ยผมแบบว่าแนะนำเลยนะคือน่าจะฆ่าเวลาได้ดีเลยแหละเวลก็ฟาร์มยากนะทุกคนเออโว้ผมสำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่ไหวแล้ว <laughs> เออใครจะมาเล่นก็มานะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ map ไว้ให้นะครับโอเคทุกคนก็ถ้าใครมี map เก่าๆให้ผมเนี่ยไปเล่นหรือไปลองนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้นะโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวีดาสวัสดีครับผม